ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกันคลิปนี้เช้าวันเสาร์ที่ 2 เนาะค่ะ หลังรัฐบาลไทยออก เป็นจังไดค่ะพี่น้อง หมานกันบ่น้อเนาะค่ะ ใบเต็มของเฮามีแต่ของน้องต้าเข้าเนาะค่ะ น้องต้าเข้าที่ 25 เป็นตัวกลับ 52 เนาะค่ะ เอาของแอดหลุด แต่เลขติดบนล่างเดินดีนั่น 56 งวดผ่าน งวดนี้จะเป็นงวดที่ 57 เนาะ แอดลงลำดับผิดเนาะค่ะ เดินต่อเข้าที่เลข 0 เพราะว่าเฮาได้ 890 อุ้ย ชน 8 ชน 9 คักๆ การหลุดเนาะพี่น้องเนาะ อาจารย์ใหญ่ๆ สายดับเพิ่นว่าดับอยู่ทุกครั้งเลยเนาะค่ะ อยู่ทุกครั้งเลย สุดยอดอีหลีเลขดับเป็น พูดถึงว่าผู้เพิ่นดับอยู่นี่ แอดว่ามันเป็นประโยชน์อยู่เด้พี่น้อง แต่เลขเกิดก็ยังดับได้เนาะ เลขดับเป็นหยังสิเกิดบ่ได้เนาะพี่น้อง เพราะว่าถ้าเพิ่นอยู่ดีๆ จังหลายอาจารย์ทางช่องใหญ่ๆ เพิ่นเนาะ มันก็ตัดออกได้หลายมาก ถ้าเฮายอมรับ เปิดใจยอมรับว่าเพิ่นดับอยู่ บางอาจารย์ยังบ่ทันได้หลุดอยู่ก็มีเนาะค่ะ เฮาไปเบิ่งแล้วก็มันก็เป็นตาเอาแนวทางดับของเพิ่นอยู่เด้ มันเพราะว่าบ่มีผู้ใดรู้จักคน บ่ว่าสูตรดับสูตรเกิดเนาะค่ะ เป็นไปได้ทั้งสูตรดับแล้วก็สูตรเกิดพี่น้อง บ่มีอีหยังแน่นอนเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นเอาบอกเจ้าของก็ได้เนาะค่ะ แอดเชื่อว่าสูตรใดๆ ก็สามารถผิดพลาดได้ทุกสูตรนะคะ บ่ว่าจะเป็นสูตรดับสูตรเกิดนะคะ เพราะฉะนั้นเฮาก็เบิ่งเอาไปเป็นแนวทางเนาะค่ะ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าบ่มีผู้ใดรู้จักคนว่าสูตรใดมันสิเดิน สูตรใดมันสิหลุดเนาะค่ะ ให้ไว้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ เอาเบิ่งคำเตือนก่อน เบิ่งไปบางหันเบิ่งแล้วทันได้อ่านไปพี่น้อง คาตาฝอยอยู่ เอาคำเตือน วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง ไม่มีเจตนาหลอกลวง ให้ไว้เป็นแค่แนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชม กราบขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะพี่น้องนะคะ เฮามาเบิ่งเลขติดล่างกันเนาะค่ะ เพื่อว่าพี่น้องสิไปจับสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะเนาะ ค่ะ สูตรนี้เดินดีเดินยาวๆ เนาะค่ะ ล่างอย่างเดียว ไปบนถือว่าหลุดนะคะ เดินมาอย่างยาวมาหลุดอยู่งวดหนึ่งที่ออก 24691 แต่เลข 6 กับเลข 4 นี่ไปบนที่ 246 นี่ไปบนทั้ง 4 ทั้ง 6 ถ้าเป็นสูตรเลขติดบนล่างนี่เดินฉลุยเลยพี่น้อง พี่น้องให้พี่น้องเบิ่งเอาว่าบนล่างก็ได้ เพราะว่าถ้าบนล่างนี่เขายังไม่หลุด ถ้าเป็นสูตรบนล่างนี่เขายังไม่หลุด แต่อันนี้เขาเอาตั้งแต่ล่างไป10ก็ได้ไปหน่วยก็ได้นะคะสำหรับล่าง เพราะฉะนั้นพี่น้องเบิ่งตัวเลขใส่กันเอาเองว่าเป็นธรรมะบ่มักบ่ เราจังไปเบิ่งเลขชุดบน บนตัวเดียวของเรายังเดินต่อเนาะค่ะ บนตัวเดียวทีรีเลยเนาะค่ะ เอาพี่น้องแคปเอาเด้อค่ะ งวดนี้ได้978 978สิมาให้เห็นบ่ที่ล่างเนาะค่ะ ที่ล่าง เอาแคปเอาค่ะ สิพาไปเบิ่งสูตรที่สองเนาะค่ะ ลมแฮงเมื่อวานนี่แอดบ่ออกมาจากในเฮียนเฮ็ดงานอยู่ในเฮียนพี่น้อง อารมณ์มันแฮงหลายเนาะค่ะ ลมแฮงหลาย บึมบึมอยู่เบิดมื้อเมื่อวาน ลมแรง ค่ะเมื่อวานนี่เฮาได้012ติดล่างก็คือเลข0สีเขียวเบิดแอดก็เลยเอาสีใหม่ใส่บ่เป็นหยังเนาะพี่น้อง โฟกัสไปที่ แนวทางที่ตัวเลขเนาะค่ะ โฟกัสไปที่ตัวเลขเนาะค่ะ สีอันมันเมิดก็เลยเอาตัวอื่นใส่นะคะ เพราะว่ามันมีเข่ามีหลุดเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะมื้อนี้เฮาได้3 4 5เนาะค่ะ ได้3 4 5สิมีให้เห็นอยู่ล่างบ่ ที่นี่เนาะค่ะ ที่นี่เดี๋ยวแอดจะเทียบชนกับสูตรนี้ให้เบิ่งบัดนี้ เทียบชนงวดที่แล้วบ่ได้เอาใส่น้ำมันน้ำกันจังซี่มันมีชุดไผชุดมันแต่ว่าชุดคู่ชุดของเขาหลุด แอดก็เลยจับมาใส่กัน ต่างคนต่าง มีคู่หลุดไปแล้วเนาะค่ะ บัดนี้แอดก็เลยสิเอามาเทียบชนให้พี่น้องเบิ่งว่า ชนหยัง งวดที่แล้วชน0มา50ไม่ชนประกบคู่26สูตรฝั่งนี้หลุดไปบนได้แต่1กลาง งวดทัดขึ้นไปอีก6 4 5 8 9 0กับผลออก06 0 8 9 1 2 3กับ20 8 8 7เนาะค่ะ8 6 7ฝั่งนี้ได้8ชนกันที่8กับ8กับมาลางที่8 7แล้วก็201 5 6 7กับประกบกันเข่าที่06เพราะว่ามันเป็นสูตร ล่าง แต่ไม่ใช่10แต่ว่าบ่แม่นเฮาปักหลักว่าสูตร10สูตรหน่วยแหมค่ะไปหน่วยก็ได้ไป10ก็ดี ก็ถือว่าผ่านถ้าอยู่ที่ล่างนะคะ ถ้ายังอยู่ที่ล่าง ไปหน่วยก็สร้างไป10ก็ตามถือว่าเฮา ถืก ประสบความสำเร็จว่าแนวทางเดินเดินจังซี่แหมค่ะพี่น้องนะคะ บัดนี้รอบหน้าอันนึงได้978อันนึงได้3 4 5บัดนี้บ่ชนกันจักโตบัดที่นี่ บัดยามสิเอาบ่ชนกันจักโตไปดูสูตรที่3สูตรตัดสินกันค่ะ โอ้ยตื่นขึ้นมามื่นตาก็บ่ขึ้นพี่น้องมันเป็นอีหยังกระดอกกระเดียแท้ กินกาแฟแล้วก็ได้เนาะ สูตรนี้เดินยาวมากค่ะพี่น้องยังไม่ติด ยังไม่ดับยังไม่หลุดโอ้ยเนาะ นะคะ ยังเดินต่อยาวๆนะคะยังเดินต่อยาวๆพี่น้องเบิ่ง งวดว่างหันสีเขียวเบิดเนาะค่ะ อันได้890ก็เข้าที่05เอา50เนาะค่ะ เข้า50รอบนี้ได้890บัดนี้บางแอสิเอามาเทียบชนให้เบิ่งแล้วบัดนี้ แอสิซื้อตัวล็อกมาอีกก่อนนี่มันล่มเนาะค่ะพี่น้อง ที่ล่างนะคะ ที่ล่างถ้ามันเดินลักษณะนี้งวดที่แล้วชนกันที่เลข0เม็ดเดียว แต่งวดที่แล้วนะบ่ได้ถือมาจับวิ่นกันแบบนี้เพราะว่าแต่ละใบน่ะเขามีทีมอยู่แล้วทีนี้ทีมเขาหลุดเนาะค่ะทีมเขาหลุดแอดก็เลยจับ ม้วนที่เดินต่อนี่เอามาวิ่นกันเลยบัดนี้ ที่นี่มันชนกันที่เลข9ดิบัดนี้งวดที่แล้วเห็นบ่ชนกันที่เลข0ล่างเม็ดเดียวนั่นเห็นบ่ งวดก้อนน่ะก็626งวดถัดขึ้นไปก็91งวดถัดขึ้นไปก็060งวดถัดขึ้นไปก็002เห็นบ่ค่ะ มันจะสามารถวิ่นกันได้พร้อม บัดนี้สูตรหนึ่งได้890สูตรหนึ่งได้978สูตรหนึ่งได้345เนาะค่ะ ได้345คันถามว่าแอดเฮ็ดไปจักเปอร์เซ็นต์แล้วแอดเฮ็ดไปประมาณ 20% นะคะ 20% ถ้าถามว่าส่วนตัวแอดมักหยังอยู่ในนี้ ถ้าเป็นใบนี้จะเป็นเลข3เนาะค่ะ แต่สองสูตรนี้ชนกันที่เลข8กับเลข9ดินี่พี่น้อง เด่นบนตัวเดียวของเฮากะอันนั้นเว้าเรื่องบนเนาะค่ะบ่ต้องเว้าใส่กันลืมข้าวไปนะคะ อันนี้ชนกันที่เลข9แต่สูตรเลขติดบนล่างของเฮางวดนี้ มันมีเลข3ด้วยเนาะค่ะมีเลข3ด้วย83 93บ่ข้างล่าง เนาะค่ะ93บ่หันดังดังเนาะพี่น้องเนาะ บ่มา93ผู้ใดก็93ผู้ใดก็93จริงๆแล้วแอดว่าบ่น่าจะลอกกันดอกแต่ว่าสูตรการเฮ็ดแนวทางสูตรออกไปแล้ว มันจะออกมาลักษณะคือคล้ายๆว่าลัก แคปเอาของกันหรือว่าเอาเลขกันมาลงสิแอดบ่รู้นะสำหรับแอดนี่ของเจ้าของนี่เข้าคือเข้าหลุดคือหลุด บ่เคยคิดจะไปกอบเอามาลงจักเที่ยพี่น้อง ถ้าเฮาหลุดนี่ก็แสดงว่าเฮาอ่อนสิได้พัฒนาเจ้าของ เนาะค่ะ บ่เคยถามว่าเบิ่งบ่เบิ่งค่ะ พี่น้อง เบิ่งกันหลายอยู่ค่ะ บรรดาอาจารย์ใหญ่ๆ เพิ่นก็เบิ่งช่องอื่นคือกันเนาะค่ะ เบิ่งเอาประสบการณ์ เบิ่งเอาแนวทางการพูดทำนู่นนี่นั่นจั่งซี้แหม แล้วก็เบิ่งบางครั้งมันก็ต้องได้ยินฮอดว่า แนวทางเพิ่นเดินตัวนั้นตัวนี้ เออ ชนของเฮาบ่ เป็นตามาบ่ คันชนกันจั่งซี้ บางครั้งก็มา บางครั้งก็บ่มาจั่งซี้แหมพี่น้อง เฮาก็ มันเบิ่งกันทุกคนนั่นล่ะค่ะ ตัวเลขมันก็จาก 1 ฮอด 0 คือกันเนาะ ออกมามันก็ตัวคือกันอยู่แล้วเนาะค่ะ เข้าคือเข้า หลุดคือหลุดสำหรับของเราเนาะค่ะ เอาพี่น้อง คลิปนี้ก็เดินทางมาส่ำนี้แล้ว พ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ